The name's Bond. James Bond.
สายลับมือพระกาฬผู้ไม่มีวันตาย เสือผู้หญิงตัวร้าย เจ้าของประโยคแนะนำตัวคุ้นหู เจมส์ บอนด์ สายลับรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด ภาพยนตร์แฟรนไชส์ชื่อดังที่
How long have I got?
มีอายุยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ
Thirty seconds. Well, that doesn't give us a lot of time, does it?
แม้ดารานักแสดงหลายคนใฝ่ฝันจะได้พูดประโยคนี้แนะนำตัวในภาพยนตร์แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มีโอกาสพูดประโยคนี้
Bond. Bond. James Bond.
เพราะมีเพียงแค่ หก คน เท่านั้นที่เคย
I admire your luck,
แนะนำตัวในฐานะบอนด์บนจอเงิน
Mister
เริ่มจากชอน
Bond.
คอนเนอรี
Good morning.
จอร์จ ลาเซนบี้
My name's Bond.
โรเจอร์ มัวร์
The name is Bond.
ทิโมธี ดาลตัน เพียร์ส บรอสแนน และคนล่าสุด แดเนียล เครก ผู้ฝ่าฟันกระแสวิจารณ์จากรอบด้าน
Bond.
และกลายเป็นบอนด์คนแรกที่ทำรายได้ทะลุ
James
หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ นอกจาก บอนด์ภาคใหม่ Spectre ซึ่งเป็นที่จับตา
You have no authority.
อีกหนึ่งกระแสที่หลายฝ่ายสนใจ
None.
คือใครจะมารับบท สายลับเจ้าของรหัส
Mexico City.
ศูนย์ศูนย์เจ็ด คนต่อไป หลังมีข่าวลือหนาหูอีกครั้งว่าเครกใกล้จะวางมือจากบทนี้
What were you doing there? I was
ซึ่งหนึ่งในนักแสดงตัวเต็งที่หลายฝ่ายเชียร์และฟันธงว่าจะได้บทนี้ไปครอง คือดาเมียน เลวิสจากอังกฤษ รองลงมาคือเฮนรี่ คาวิลผู้รับบทคลาร์กเคนใน Man of Steel และไอดริส อัลบาจากซีรีส์ลูเทอร์ของช่อง บี บี ซี แต่หากอิงตามบทประพันธ์ของเอียน เฟลมิงที่ระบุว่าบอนด์เป็นชาวสกอต ผมดำตาฟ้า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร รูปร่างผอมและหล่อดิบลุ่มลึก ผิวสีออกแทนเมื่อโดนแดด อัลบาซึ่งเป็นนักแสดงผิวสีก็น่าจะหลุดโผไปเป็นคนแรก แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่ทีมผู้สร้างเลือกนักแสดงตามบทของเฟลมิง
I have no objection.
เพราะแม้แต่บอนด์คนแรกอย่างคอนเนอรี่ก็มีลุคที่ขัดใจเฟลมิงอยู่ไม่น้อย เนื่องจากมาดยังดิบเถื่อน ไม่พอ
James Bond.
Interested to meet you.
ขณะที่เครกเองก็เป็นบอนด์ผม ทองคนแรก
I've heard so much about you from Vesper.
ความสูงก็น้อยกว่าบอนด์ที่ผู้ประพันธ์วาดภาพไว้ ซ้ำยังมีข้อเปรียบเทียบด้านรูปลักษณ์กับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด คนก่อนๆแต่เมื่อภาพยนตร์เข้าฉาย
Are you going to tell us who you work for?
เขากลับกลายเป็นบอนด์ที่หลายคนลงความเห็นตรงกันว่ายอดเยี่ยมที่สุด
Restrict bonds.
ขณะที่ พี เอส บรอสแนน หนึ่งในอดีต ศูนย์ศูนย์เจ็ด ออกมาบอกว่าอยากเห็นบอนด์ที่เป็นคนผิวสี และเขาคิดว่าอัลบาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากจากรูปลักษณ์และบุคลิก อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าใครจะเข้ามารับบทต่อจากนี้ก็อาจต้องรอไปก่อน เพราะแม้เครกเองจะเคยออกปากว่าอยากลงจากบัลลังก์สายลับมาตั้งแต่ Skyfall เข้าฉาย แต่ล่าสุดโฆษกของโซนี่ผู้สร้างเจมส์บอนด์ประกาศชัดเจนแล้วว่าเครกเซ็นสัญญาต่ออีก ห้า ปี ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาน่าจะได้สวมบทสุดยอดสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในภาพยนตร์อีก หนึ่งถึงสอง ตอน ก่อนจะส่งไม้ต่อให้นักแสดงคนถัดไป ทีมข่าวต่างประเทศ NewsConnect Channel รายงาน